ไดจูโลกะบทที่ 16 ทบทวนบุมโกนิดนึงก่อนที่จะขึ้นบทที่ 17 นะคะ เขียนเป็นสรุปง่ายๆสั้นๆ ลงในสมุดโน้ตของหนู เก็บรวบรวมไว้ทีละบททีละบท บทนึงเราอาจจะใช้หน้านึงไม่ถึงหน้าก็ได้ครึ่งหน้าก็ได้ใช้เนื้อที่ไม่ได้เยอะนะคะ จดตามความเข้าใจของหนูไม่จำเป็นต้องไปแบบ เอาข้อความจากในหนังสือมาแล้วก็ลอกลงไป <laughs> ไม่เป็นไรนะทำความเข้าใจก่อนแล้วก็จดลงไปนะ อะไรคะ เราเรียนกันเรื่องอะไรในบทที่ 16 อันแรกนะคะ เป็นการใช้คำกริยาเชื่อมต่อกันด้วยรูปเตะ ในความหมายภาษาไทยจะหมายความว่าและ แล้วก็กินข้าว แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็แปรงฟันตามลำดับขั้นตอนไปนะคะ เดี๋ยวเซนเซจะเขียนตัว V แทนคำกริยาแล้วกันนะ เลข1คือตัวที่1นะลูก ไม่เกี่ยวกับกลุ่มหรือไม่เกี่ยวกับอะไรนะ V1 รูปเตะ V2 อย่างนี้ได้ไหม นะคะ 1 คือตัวที่ 1 2 คือตัวที่ 2 นะคะ ไม่ได้หมายความว่ากลุ่ม 1 กลุ่ม 2 ไม่เกี่ยวนะ เอาใหม่นะ V1 รูปเตะ V2 V2 เนี่ยรูปอะไรคะ เซนเซ น้องๆถาม V2 จะเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรก็ได้ ถ้าเป็นอดีตก็เป็นรูปอดีต ถ้าเป็นปัจจุบันก็เป็นรูปปัจจุบัน ถ้าเป็นรูปคำสั่งกรุณาอย่างเงี้ย ก็เป็นรูปกรุณานะคะ นะ มี 3 อันได้ไหมเซ ได้ มากกว่า 3 อันก็ได้ แต่ว่ามันจะดูยาวไป เราก็ใช้โซเรคาระมาคั่น โซเรคาระหมายความว่าหลังจากนั้นใช่ไหมคะ มันจะหมายความว่าเดนเซกริยาที่ 1 ทำเป็นรูปเตะ แล้วใส่คำกริยาที่ 2 อย่างเช่นคำว่าทาเบมัสใช่ป่ะ ทาเบมัส ทาเบมัส แล้วก็โนมิมัส เซลืมเขียนเบะ มีเซมีกริยาให้อยู่ 2 ตัวนะคะคำว่าทาเบมัสกับโนมิมัสเอาสั้นๆก่อนนะทาเบมัสกับโนมิมัสกินแล้วก็ดื่มใช่ป่ะ กินแล้วก็ดื่มทาเบมัสกับโนมิมัสถ้าเวลาหนูจะให้กริยา2ตัวนี้ต่อเนื่องกันไปกินแล้วก็ดื่มกินเสร็จแล้วก็ดื่มประมาณนี้ค่ะ คำแรกจะต้องเปลี่ยนเป็นรูปเตะเห็นไหมเขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นรูปเตะ เซวงแล้วกันทำเป็นรูปเตะนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนกริยาตัวที่1เป็น รูปเตะโดยการ มันอยู่ไหนล่ะทาเบมัสอยู่กลุ่มไหนล่ะกลุ่ม2ใช่ไหมกลุ่ม2ก็เป็นทาเบเตะทาเบเตะโนมิมัสได้ใหม่เป็นคำว่าทาเบเตะ โนมิมัส ทำเป็นไอ้นี่ไว้หน่อยนะเขาเรียกอะไรคอมมา คอมมาในภาษาญี่ปุ่นนะ食べて飲みますก็หมายความว่ากินแล้วก็ดื่มมาลูก กินแล้วก็ดื่ม食べて飲みますหนูจะใส่ให้มันยาวไปก็ได้อย่างเช่นกินอะไรล่ะกินข้าวご飯を食べてดื่มอะไรล่ะดื่มน้ำมิโซโนมิมัสแบบเนี้ยได้เนาะ จะไม่ใช่แค่คำกริยาอย่างเดียวก็ได้นะคะหนูจะเอามายาวทั้งวลีเลยก็ได้ กินข้าวกับเพื่อนด้วยก็ได้อะ友達とご飯を食べてอะไรคะビール <laughs> ビールを飲みますกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็ดื่มเบียร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหมายความว่าเรากินข้าวก่อนแล้วก็ดื่มเบียร์เซนเซใส่ตรงนี้ไปให้ว่า ทำหนึ่งทำใส่คำแปลให้กันทำหนึ่งและเสร็จแล้วทำสอง ตามลำดับแล้วกันนะคะตามลำดับคือทำเสร็จแล้วทำอันเนี้ย ตามลำดับ <laughs> ตามลำดับเซนเซสัญญาว่ายังไม่เมานะจ๊ะ <laughs> ทำหนึ่งแล้วทำสองตามลำดับนะจ๊ะ ご飯เราจะใส่เป็นยาวๆก็ได้นะอันนี้เซเขียนเป็นสั้นๆご飯を食べてอ่ะ友達とご飯を食べてお酒を飲みますหมายความว่ากินข้าวกับเพื่อนเสร็จแล้วก็ดื่มเหล้านะจ๊ะ ทีนี้เมื่อกี้เซนเซบอกว่าตัวที่2เนี่ยเราจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่ใช่ไหมคะถ้าเซนเซเปลี่ยนจาก ます ตรงนี้เป็นましたได้ไหม ในแบบฝึกหัดมีนะน้องๆก็จะงงว่าอ้าว ยังไงวะมาชิตะหมายความว่าอดีตอ่ะเดี๋ยวชอตมาเตเซนเซใส่คำอย่างนี้แล้วกันใส่คำว่าคิโนเข้าไป คิโนเมื่อวาน เราเคยเรียนกันไหมใช่ป่ะถ้าข้างหน้ามีคำว่าอดีตใช่ไหมคิโนคำกริยาก็ต้องเปลี่ยนเป็นอดีตด้วยทีนี้กริยาเราใช้2ตัวไงหรือ3ตัวอันนี้ pattern นี้เราใช้3ตัวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นご飯を食べてお酒を飲んでทำเป็นรูปเตะอีกอันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็อุจินิไคริมัสอุจิเอะไคริมัสกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะนะต่อเป็น3อันก็ได้แต่ถ้ามากกว่า3อันมันจะยาวไปเราใส่คำว่าโซเรคาระอย่างเช่นご飯を食べてお酒を飲んで家へ帰りますそれからシャワーを浴びて寝ましたอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาประเด็นตรงนี้ก่อนประเด็นอันหลังสุดคิโนหมายความว่าเมื่อวานถ้าเราพูดถึงเมื่อวานคำกริยาจะต้องเปลี่ยนเป็นรูปอดีตถูกไหมคะน้องๆจะมีปัญหาว่าอ้าวและอันเนี้ยเนี่ยที่มันต้องถูกเปลี่ยนเป็นรูปเตะมันจะต้องเปลี่ยนเป็นอดีตอีกไหมไม่จำเป็นนะคะเราเปลี่ยนท้ายสุดนะถ้าเป็น อดีตก็จะเป็นคิโนโกฮังโอทาเบเต โอซาเกโอ โนมิ มาชิตะ เนี่ยถ้าเป็นอดีตอย่างเงี้ย นะคะหรือเราจะเปลี่ยนเป็นห้ามได้ไหม ห้ามได้ไหม เราเรียนมาบทที่15น่าจะใช่บทที่15เราแบบห้ามกินเหล้าห้ามดื่มเบียร์ ห้ามทานข้าวแล้วดื่มเหล้านะคะ no มิมัสก็ต้องเป็นทำเป็นรูปห้ามรูปห้ามนี่ก็ต้องใช้เป็นรูปเตะใช่ปะเราก็ใส่อิเคมาเซนเตวะอิเคมาเซนนะคะก็จะเป็นนอนเดวะอิเคมาเซนก็ได้ คือข้างหลังเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ตามใจเราเลยนะคะนอนเดวะอิเคมาเซน หรือว่าเปลี่ยนเป็นนอนเดโมอิเดสกะโกฮังโอทาเบเตคาระโอซาเกโออันนี้มันยังไม่ใช่คาระสุมิมาเซนโกฮังโอทาเบเตโอซาเกโอนอนเดโมอิเดสกะกินข้าวแล้วก็ดื่มเหล้าได้ไหมคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะอ่ะอันนี้ก็จบไปสำหรับไวยากรณ์อันที่1นะคะไวยากรณ์อันที่2เขาสอนเรื่องการเชื่อมเหมือนกันอันนี้เชื่อมคำกริยากับคำกริยาต่อเนื่องกันไปใช่ไหมทีนี้มันจะมีคำคุณศัพท์อีกคำคุณศัพท์เนี่ยเซเขียนย่อด้วยคำว่า adj แล้วกันนะคะ adjective คำศัพท์เนาะอ่ะเซเขียนเป็นย่อๆแล้วกันว่าคำคุณศัพท์ถ้าเราเอาคำคุณศัพท์อีต่อกับคำคุณศัพท์ ใดๆก็แล้วแต่ อิหรือนะอ่ะเซเขียนทับไว้แล้วกันนะคะ หนูจะต้องทำคำคุณศัพท์อิ โดยการตัดอิทิ้งแล้วใส่คุเตะรูปเตะไงเขียนข้างบนดีกว่า ตัดอิทิ้งแล้วใส่คุเตะเอาใหม่นะคะอย่างเช่นหนูจะบอกว่ากว้าง กว้างฮิโร่ยใช่ไหมกว้างแล้วก็อะไรดีสะอาด กว้างแล้วก็สะอาดกว้างเนี่ยคือฮิโร่ยห้องใช่ไหม กว้างเนี่ยคือฮิโร่ยแล้วก็สะอาดคืออันเดียวมันรายละเอียดมันไม่พอบอกรายละเอียดไปสัก2อัน3อันเลยก็ได้นะคะ เราก็จะต้องเอาคำคุณศัพท์เนี่ยมาเรียงต่อกันใช่ไหม น้องๆหลายคนถ้าไม่ผ่านบทนี้จะไปใช้โต๊ะไง อะไรคะฮิโร่โต๊ะคิเดโต๊ะโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่โต๊ะนี่ใช้กับคำนามไงนะคะเรียนมาถึงบทที่16แล้วนะคะ ให้มันแบบว่าสมกับถึงบทที่16หน่อยถ้าหนูจะเอาคำคุณศัพท์มาเรียงต่อกันเขาจะใช้รูปเตะค่ะคำคุณศัพท์อีเปลี่ยนเป็นรูปเตะยังไงตัดอีทิ้งแล้วใส่คุเตะนะคะตัดอีทิ้งแล้วใส่คุเตะ หนูจะมี2ตัวก็ได้3ตัวก็ได้อ่ะเซนเซเอาอันนี้แล้วกันโอคีหมายความว่าใหญ่เนาะ โอคิคุเตะ โอคิคุเตะ ใหญ่แล้วก็อะไรดี <coughs> ใหญ่แล้วก็ อะไรใหญ่อะ ใหญ่แล้วก็ ในนี้มันมีอะไร เอาคำอื่นดีกว่านึกไม่ออกอย่างเช่นอะไรดีคะ กระเป๋าเหรอ กระเป๋าใหญ่ แล้วก็ อะไรดีช่วยนึกหน่อย อ๋อเมื่อกี้นี้ซินเซอธิบายไวยากรณ์ข้อหนึ่งนะคะน้องนานาเวถามว่าถ้าอย่างนี้จะแปลว่าห้ามกินแล้วดื่มหรือว่าห้ามดื่มอย่างเดียว นั่นสินะ <laughs> そうですね <laughs> ถ้าเซนเซบอกว่าご飯を食べてからおさすみませんご飯を食べてお酒を飲んではいけません。ご飯を食べてお酒を飲んではいけません。ห้าม ถ้าเป็นภาษาไทยนะห้ามทานข้าวและดื่มเหล้า น่าจะห้ามสองอย่างค่ะน่าจะห้ามสองอย่างแต่ถ้าเป็นเทคคาระเนี่ย คือกินข้าวได้ <laughs> กินข้าวได้แต่ห้ามดื่มเหล้านะคะถ้าเราใช้สองอันเชื่อมกันนี้มันจะไปในทางเดียวกันลูกご飯を食べてお酒を飲んではいけませんห้ามดื่มเหล้าและ ไม่ใช่ห้ามทานข้าวและดื่มเหล้า นะคะเดี๋ยวเซจะไปอีกทีนึงเพราะมันจะมีข้อ4ไงข้อ4มันจะใช้เตคาระท่านเซบอกว่าご飯を食べてからお酒を飲んではいけませんอันนี้ห้ามอันเดียวแน่นอนก็คือห้ามดื่มเหล้าใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าหลังจากทานข้าวแล้วห้ามดื่มเหล้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ในรูปเตะเชื่อมกันแบบนี้มันจะไปในทางเดียวกันหมดเลยลูกご飯を食べてお酒を飲んではいけませんห้ามทานข้าวแล้วก็ดื่มเหล้านะจ๊ะอะไรเงี้ยคือดื่มเหล้าหลังข้าวมันไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยนะห้ามทานข้าวแล้วก็ดื่มเหล้านะอย่างเงี้ยเนาะ ใจจะยกตัวอย่างไอ้นี่คำคุณศัพท์อีกนึกไม่ออกมันมีอะไรบ้างล่ะ โออะไรใหญ่ใหญ่แล้วก็ใหม่ โอคิคุเตะอัตราชิเดสใช่ไหม อัตราชิเดส อันนี้เป็นวลีหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งเรากำลังพรรณนาถึงอะไรสักอย่างหนึ่งใหญ่แล้วก็ใหม่นะคะอาจจะเป็นอพาร์ตเมนต์อาจจะเป็นห้องเช่าอะไรก็ได้ฮะโอคิคุเตะอัตราชิเดสโอคิโตอัตราชิอย่างงี้ไม่พูดนะลูกเราจะ เปลี่ยนคำคุณศัพท์ อิให้เป็นคุเตะนะคะเซบอกว่า3อันได้ไหมได้โอคิคุเตะ อัตราชิคุเตะ ยังไม่จบไง แล้วก็ ราคาถูกด้วย安いですได้ไหม สมมุติมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งใหม่ ใหญ่แล้วก็ราคาถูกนะคะ อันนี้เป็น3อันต่อกันนะ หนูจะเอา2อันก็ได้แค่นี้ก็ได้หรือ3อันก็จะเป็น หลักการเดียวกัน ถ้าคำคุณศัพท์อีมันมีอะไรมาต่อท้ายมันไม่ว่าจะเป็นอีหรือนะก็แล้วแต่ก็จะ ต้องทำเป็นรูปคุเตะนะลูกให้ต่อไปค่ะคำไวยากรณ์ของข้อที่3แล้วถ้ามันเป็นคำคุณศัพท์นะล่ะคำคุณศัพท์นะนะคะคุณเซย่อว่า a d j แล้วก็นะนะคะตัดนะทิ้งแล้วใส่เดะ แล้วก็ต่อด้วยคำคุณศัพท์จะอีหรือนะก็ได้ ตัวอย่างเช่นคำคุณศัพท์นะอะไรดี น้องๆมีหลายคนถามว่าเซนเซเซนเซโน 旦那さんはどんな人ですか先生の旦那さんはどんな人ですかเซนเซสามีเซเป็นคนยังไงเหรอเซบอกให้ก็ได้นะคะ เซนเซ เดี๋ยวนะ เป็นคนยังไงดีฮันซามุละกันสมมติอันนี้สมมตินะสมมติ <laughs> ฮะ ซามุฮันซามุเนี่ยเป็นคำคุณศัพท์นะลูก เราก็เป็นฮันซามุเดะใช่ไหมอันนี้อย่างแรกละฮันซามุเดะ เซกะทากายเดส จำได้ไหมในบทมีนะคะเอ๊ะ นี่แหละบทนี้แหละ <laughs> เซกะทากายเดส เซกะทากายเดสหล่อแล้วก็ตัวสูงอะค่ะ <laughs> ハンサムで背が高いですหมายความว่าหล่อแล้วก็ตัวสูงเอาสามอันได้ไหมเซต่ออีกอันนึงไปว่าเป็นคนแบบ อะไรดี ใจดีต่อไปข้างหลังแล้วกันハンサムでใช่ไหมハンサムで背が高くてอันเนี้ยทาใกล้มันยังไม่จบใช่ไหมมันยังมีต่อแล้วก็มันแต่ว่ามันเป็นทาใกล้คำคุณศัพท์อีกใช่ไหมหนูก็ต้องเป็นคุเตะตามกฎของข้างบนอันนี้เห็นไหมเซกะทากาคุเตะยังไม่จบแล้วก็ยาซาชิ ใส่คำนามเข้าไปด้วยฮิโตะนะคะ です彼はどんな人ですかเขาเป็นคนยังไงอ่ะハンサムで背が高くて優しい人ですมีไหมเนี่ย <laughs> คนแบบนี้ในโลกอะไรจะ perfect ขนาดนั้นทั้งหล่อทั้งสูงหุ่นดีแล้วก็แบบจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ น้องลานาเวเขินนะคะเซไม่ค่อยออกตัวเรื่องแฟนเท่าไหร่นะจริงๆ <laughs> นะก็ เอาเป็นว่ายกตัวอย่างขึ้นมาแล้วกันนึกถึงตัวอย่างนี้นะจ๊ะ อ่ะต่อไปค่ะข้อที่4เมื่อกี้ที่เซบอกกลับมารูปเตะใหม่อีกทีนึงกลับมาที่คำกริยารูปเตะใหม่อีกทีนึง คำกริยาเซตย่อด้วย v อีกแล้ว ที่ตัวที่1ทำเป็นรูปเตะแล้วยังใส่คาระตรงนี้ชัดเจนกว่าเตะธรรมดาถ้าเตะต่อด้วยคำกริยาเนี่ยหมายความว่าทำอันเนี้ยแล้วก็ทำอันเนี้ยนะแต่ถ้านี้ใส่คาระเข้าไปมันชัดเจนกว่าว่าหลังจากนี้จะแปลว่าหลังจากนะคะแล้วก็ v2 แบบนี้แล้วกันนะ v2 จะเป็นรูปอะไรก็ได้เหมือนกันกับอันข้างบนแหละค่ะอันนี้หลังจากเลยมีคำว่าหลังจาก ชัดๆทำ แล้วก็ ทำ ถ้าเราจะห้ามทำ v2 ก็ทำเป็นเตวะอิเคมาเซนถ้าเราจะกรุณาทำก็เตะกุดาไซเปลี่ยนที่ท้ายประโยคนะลูก อย่างเมื่อกี้นี้ซินเซบอกว่าหลังจาก ทะ เบเตะใส่คาระด้วย ทะเบเตะคาระ แล้วก็โนมิมัสหลังจากดื่มแล้วก็กินอันนี้มันจะชัดเจนกว่าไง หลังจากดื่มแล้วก็กิน เหมือนกันหนูจะเปลี่ยนโนมิมัสเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่โนมิมัสตะ โนมิมาเซนไม่ดื่มหลังจากกินแล้วก็จะไม่ดื่มอะไรอย่างเงี้ย อะไรอีก飲んでください飲んでもいい飲んでもいいですか飲んではいけませんที่เราเรียนกันไปหมดเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะคะอ่ะโอเคนะอันนี้ก็คืออันที่4ส่วนข้อ5นะคะโกบังเขาสอนเรื่อง คำนามวะแล้วก็คำนามกะคำคุณศัพท์ เซนเซ นามนะนามวะ แล้วก็อะไรเอ่ย นามอีกอันนึงแล้วก็คำช่วยกะแล้วก็คำคุณศัพท์นะคะ อย่างเช่นคำว่าโอซากาวะ โอซากาวะ食べ物が美味しいโอซากะ วะ食べ物食べ物ก็คือของกินนะคะกะโออิชิ วะตัวนี้ใส่ขึ้นมาเพื่อบอกว่าเราจะพูดถึงโอซาก้าโอซาก้าเป็นประธานแล้วกะตัวนี้คือ จะพูดถึงอะไรดีประธานรองแล้วกัน อันนี้ท่านเซอธิบายนะประธานหลักคือโอซาก้าโอซาก้าเนี่ยของกินอร่อยโอซาก้าคือประธานหลักของกินคือประธานรองอะค่ะเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็มีอีกอันนึงอย่างเช่นพวกตาโตผมยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตาโตผมยาวเทเลซาจังวะ เทเลซาจังวะอ่ะเขียนยาวเอจังแล้วกันหนูเอนะคะ เอจังวะ เอจังวะเมะ จำเมะได้ไหมเมะแบบนี้เนาะเมกะ โอคิเดส หนูเอตาโตจังเลยอ่ะ です อันนี้กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ลบออก อ่ะ โอซากะวะ食べ物が美味しいですพูดถึงโอซาก้าโอซาก้าเนี่ยมันอาหารอร่อย เพราะนั้น食べ物が美味しいですได้นะคะเอจังวะหนูเอเนี่ยพูดถึงหนูเอนะจ๊ะหนูเอทำอะไรอะตาโต ตาของเขาโต ก็ใส่กะ แน่นอนมันใส่อย่างอื่นไม่ได้หรอกคำช่วยโอก็ไม่ได้ใช่ป่ะเราไม่ได้ไปทำอะไรกับตาใช่ไหมอันนี้ก็คือไวยากรณ์ในข้อที่5นะคะไวยากรณ์ข้อที่6โลคุบังเขาสอนคำว่าโดยัตเต โดยัตเตโดยัตเตหมายความว่าทำยังไงนะคะโดยัตเตหนูพูดขึ้นมาลอยๆคนญี่ปุ่นก็เข้าใจว่าหนูเขาถามหนูว่า ทำอย่างไรนะจ๊ะเราจะบวกกับคำกริยาก็ได้ค่ะโดยัตเต อิคิมัสกะโดยัตเตอิคิมัสกะหมายความว่าไปยังไงนั่นเองนะคะไปยังไงทำอย่างไร ทำจุดๆๆอย่างไรนะจ๊ะข้อที่7โดโนะ โดโนะ นามก็คือโดโนะคาเมราเดสกะกล้องอันไหน โดโนะฮิโตเดสกะคนไหนคือมันมีอยู่หลายคน มากกว่าอะไรนะมากกว่า3สิ่งขึ้นไปของมากกว่า3สิ่งขึ้นไป ใช้โดโนะนะคะเราจะถามว่าอันไหนไงอันไหนคนไหนสิ่งไหน อันนี้เซขีดอันไหนไว้ข้างล่างแล้วกันนะคะอ่ะบทที่16จะมีแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ อึบอึบอึบอันนี้นะคะก็คือสรุปบทที่16 7หัวข้อใหญ่